สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและเพื่อนๆวันนี้ชัญญาจะพามาเที่ยวที่ Keukenhof ของฮอลแลนด์จะพาไปดูดอกทิวลิปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ก็ตรวจ จ่ายแล้วผ่านประตูเข้ามาแล้วค่ะ แถวนี้จะเป็นของที่ระลึกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อที่ติดตู้เย็นไปฝากคุณย่าด้วย อันนี้สวยไหมเนี่ยค่ะได้2 อัน เป็นกังหันลมแล้วก็มีจักรยานมีดอกทิวลิป ของฝากมีเยอะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับดอกทิวลิป มีทุกแบบเลย อันนี้เป็นหัวของดอกทิวลิปค่ะ ที่เขาจะไปปลูกกันมีหลายสายพันธุ์มาก นี่กำลังเริ่มบานค่ะ มีดอกไม้ หลากหลายชนิด อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ แถวสวนเขานะคะ จะมีน้ำพุด้วย เดี๋ยวไปเดินดูต่อค่ะ ดอกไม้กำลังเริ่มบานอันนี้ดอกนาซิสซัส ชายหนุ่มหลงตน ดอกไม้สวยไหมคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย ทั้งคนไทย คนญี่ปุ่น คนจีน คนฝรั่ง ทุกชาติเลยค่ะ อันนี้ซากุระก็มีค่ะ สีขาว อันนี้คล้ายๆที่ญี่ปุ่นเลย พูดอย่างกับเคยไปญี่ปุ่น <laughs> แล้วก็สวยไหม ดูใกล้ๆด้านหลังเราเป็นคนเวียดนามเข้ามา ถ่ายรูปแต่งงาน ส่งเสียงดังเลย กำลังบานสวยเลยค่ะ สีออก บานเย็น ก็ยังไม่บานทุกสี บางอันก็ยังเป็นหัวอยู่กำลังขึ้นมา มีงานศิลปะด้วยค่ะ มาโชว์ สวยนะ อันนี้เหมือนดอกไม้จริงๆเลย ทำสวยๆ อันนี้มีงานศิลปะให้ดูด้วย ได้ดูดอกไม้สวยๆแล้วก็ดูงานศิลปะไปด้วย สวยไหมคะเนี่ย มีลูกแกะน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นชาวนา สวยไหมคะเนี่ย <laughs> มีดอกไม้หลายชนิดเลย ทิวลิปก็มี นาซิสซัสก็มี ไม่รู้ดอกอะไร จะไม่รู้จักชื่อก็มีค่ะ คนเยอะมาก อากาศดีวันนี้ เดี๋ยวมาดูแถวนี้ ยังบานไม่หมดทุกอย่างเลย แต่ก็สวยอยู่ เห็นไหมคะเนี่ย ธรรมชาติมาก อันนี้เราเข้ามาข้างในเรือนกระจกอันใหญ่เลยค่ะ Greenhouse เขาจะมีทิวลิปเยอะมากข้างในสวยๆค่ะ สีเหลืองดอกโตๆ อันนี้สีชมพู สีแดง แดงขาว สวยจังเลย สวยมากๆ ดอกใหญ่ๆเนี่ย ดูสิคะเนี่ย มาดูค่ะว่า <laughs> เสียใหญ่ไหมเนี่ย ใหญ่ใหญ่กว่ามือชัญญาเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ <laughs> สีสัน สวยจริงๆ หวานๆ คนก็เยอะเลยค่ะ ช่วงเนี้ย เห็นไหม นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยค่ะ เต็มเลย เราก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะ ยี่ห้อนี้ <laughs> ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ชื่อนี้ Big Love เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ มีเยอะมาก World Friendship ก็มี นี่อะไร อู้ ดอกใหญ่จัง เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆในดอกไม้สิคะ <laughs> ดูเกสรดอกไม้ โอ้ สะออน มันชื่ออะไร มีหลายชื่อ อันนี้สวยมาก อันนี้งานศิลปะสไตล์ของฟินเซนต์ฟันเคราะห์ค่ะ ถ้าเมืองไทยเขาเรียกแวนเกาะ สวยนะคะ อันนี้ทำจากแก้วค่ะ เขาจะเป่าสวยมาก เห็นไหมคะ มีเป็นดอกทิวลิป แต่ก็ราคาสูงเหมือนกันนะ โห อันนี้ยิ่งสวยค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็เป่า สุดยอด อันนี้เป็นดอกสั้นๆค่ะ เดี๋ยวดูแจกันด้วย อันนี้ก็สวย โอ้149 อันนี้ painting อันนี้นะคะ 4,449 ยูโรเอง สวยงาม เดินแล้วก็เหนื่อยแล้วค่ะ เนี่ย ดอกโตๆเซรีเนอร์ เขาเล่นดนตรีให้ดูค่ะ โอ้เสียงดังมาก เราออกมาข้างนอกแล้วค่ะ อยู่ข้างในร้อนมาก ข้างนอกก็กำลังพอดีน่าจะสัก 16-17 องศาตอนนี้ จากกองชยา <laughs> เดินลุยเข้าไปในนั้นแล้วค่ะ ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดอกไม้ น่ะอันนี้ก็สวยค่ะ Garden Party <laughs> มีชื่อด้วย เขาก็จัดสวนมีกังหันลมด้วยเล็กๆ แล้วก็มีเรือใบค่ะ ทำจาก <laughs> รองเท้าไม้ อันนี้ก็เป็น greenhouse ที่หนึ่งค่ะ ของ Keukenhof นั่นแหละ แต่ตรงนี้จะมี ดอกกล้วยไม้เยอะมาก มีหลายสายพันธุ์ อันนี้อยู่ในขวดเขาเอามาโชว์ค่ะ Beautiful อันนี้สวยมากเลยค่ะ สีออกน้ำตาล ว้าว สวยจริงๆ อันนี้เหมือนที่เมืองไทยเลย อ๋อ มีทุกสีเลยค่ะ สวยจริงๆ นี่เหมือนของการบินไทยเลย สีบานเย็น เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าเขามีอะไรให้ดู โอ้โหเขาสวยนะคะเนี่ยเห็น ดอกไม้ลอยฟ้า เดี๋ยวพาไปดูด้านบนค่ะ อันนี้จากด้านบนค่ะ เห็นไหมคะคนเยอะมาก เต็มหมดเลย ดอกไม้ก็เยอะ ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินไปข้างล่าง เดี๋ยวไปดูข้างนอกอีกค่ะ สวยไหมคะ อ๋อ มีนางแบบนั่งอยู่ด้วย <laughs> สองคน มันตายก็สวยมาก แล้วก็เสียงดังด้วย โอ้ เดี๋ยว เซลฟี่ มาถ่ายด้วยกันแล้ว อันนี้พันธุ์เล็กมากค่ะ สวยดี พอออกมาแถวแถวริมน้ำค่ะ เขาจะมี สวยมากแถวเนี้ย แต่ทิวลิปจะเป็นพันธุ์เล็กๆค่ะแถวเนี้ย สวยไหมคะ อันนี้ริมน้ำ ดอกไม้ก็เยอะ คนก็เยอะ อากาศดีมาก สวยมาก อันนี้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ พูดอย่างกับเคยไปอยู่ญี่ปุ่น ทุกคนหยุดถ่ายรูปกันเลย ชายาก็จะถ่ายรูปเก็บไว้เหมือนกัน ผึ้งก็เยอะ โอ้ สวยมาก อันนี้สวยไหมคะ <laughs> ริมบึง กว้างมาก เดินจนเหนื่อยแล้ววันนี้น่าจะได้ 8,900 แล้วค่ะ สุดยอด อันนี้สีเหมือนปลาแซลมอนเลย ด้านนอกเขาก็จะมีเล่นดนตรีให้ฟังด้วยค่ะ สวยมาก จ้า <laughs> มีก็เล่นให้ เราค่ะ พอละ น่า เดินขึ้นเขาค่ะ <laughs> ชมดอกไม้สวยๆ ตรงนี้กลิ่นหอมมาก สีชมพูอะ เฮ้ <laughs> ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆและคุณผู้ชมมีความสุขไปกับชัญญานะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Follow Joy ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาดู